อยู่ใส่ละโพบ่7:02เด้
โอ้ไฟนี่กระเป๋านี่บ่เอาออกแก่ๆดอกพี่น้องเอ้ย
7:02แล้ว นี่บ่ทันได้ไปเปิดหยังจักเทียนบ่
บ่นี่ ไฟยังอยู่คือเก่า ไฟยังอยู่คือเก่า
บ่ทันได้ บ่ทันไปเปิดบ่ทันได้แง้มหยัง
บ่ เอาอันน้อยตัว
เอาหน่อยก่อนเอาเปิดเลย
ไปแก้ไฟก่อน
เอาดังบล็อกได้เพียงล่ะ
ปลดล็อกก่อน
ปลดล็อกจังซี่
โอ้หมดพี่น้อง
หมดกะกัด
หาวางใส่ละวางไว้นี่ก็เนาะ
มาละ
เอาดังบอกเลยบ่
ครับ
สิดังบ่เลยโอ้ขึ้นเนียนแท้
จากแล้ว เอา เป็นไงเอากระดาษขึ้นมาอันหน่อยเถอะ
จากตัวหนังสือตัวน้อยแต่เนาะ
เอาพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องที่
สิเห็นบ่เนาะบาดตัวเลข
ตัวเลขไอ้ตัวเลขที่เปิดออกมาตรงใจบ่นะครับเนาะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสุผู้สุคน
ครับผม
เอา
มาแล้วมันว่าเปิดแทนว่ามือนี่
เปิดแต่ครับเพราะว่าพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาหลายแล้ว
ครับ
ลีลาหลายบ่เปิดแต่เกียเพิ่นว่า
มันมาแม่นได้แบบลีลานะพี่น้องเนาะว่าได้ลีลาบ่ได้อิหยังเลยนะครับก็เปิดตาม
ลางคนก็
นัดเวลาปู ให้เปิด
ก็เป็นวันพฤหัสเนาะเป็นวันพฤหัส
ครับ คือว่าพี่น้องว่าพิมพ์เข้ามาเนาะคอมเมนต์เข้ามาว่าคือบ่เปิดมันพฤหัสแรกก็มันก็เร็วเกินไปเนาะ
มันบ่ทัน
มันบ่ทันพร้อม
เพราะว่าเฮาไปรับมาวันพุธยามมื้อแลงเนาะที่นี่ยามมื้อเช้านี่ทีมงานเฮาก็ต่างคนต่างกลับบ้าน
ครับ ครับ
บ่ได้อยู่นำกัน
บ่ได้อยู่นำกันบ่อยู่พร้อมกัน
ก็ชี้แจงพี่น้องไปแล้วละแต่ว่าผู้ใจฮ้อนเพิ่นก็ว่า ไม่เปิดตามปู่
ปู่ก็บอกว่าให้เปิด
ปู่ก็เปิดว่าปู่ก็บอกว่าพฤหัสไหนก็ได้
พฤหัสนี่บ่ทันก็ ขอให้เป็นพฤหัส
แต่ถ้าพรุ่งนี้เป็นวันพฤหัสก็เปิดวันพฤหัสพรุ่งนี้ก็ได้ปู่วางซี่เนาะ
ครับ
บัดนี้เขาเปิดวันทันเขาก็เลื่อนมาวันพฤหัสนี่ก็จังไดก็เหลืออีกหลายมื้ออยู่ดอกพี่น้อง
ตั้ง4 มื้อพุ่นเนาะ
มื้อนี้วันที่12
โอ้มี มีเวลาขาย
อู้นั่งมุดกัดนี่นะ
มดกัดดิ
<laughs>
เออ
อุตส่าห์มาเปิดหม่องเงียบๆเนาะพี่น้องเพราะว่า
ครับเอาเวลา7 โมงนะครับ7 โมง
ไก่ยัง
7 โมง
เอ้าพระอบได้เอามาบ่ล่ะ
อยู่ใส่ละโพป่ะ7:02เด้
โอ้ไฟนี่กระเป๋านี่บ่เอาออกแก่ๆดอกพี่น้องเอ้ย
7:02แล้ว นี่บ่ทันได้ไปเปิดหยังจักเทียนบ่
บ่นี่ ไฟยังอยู่คือเก่า ไฟยังอยู่คือเก่า
บ่ทันได้ บ่ทันไปเปิดบ่ทันได้แง้มหยัง
บ่
บ่ทันได้แง้มหยังเนาะ
เอา
บ่ทันได้แง้มหยังจักอย่างบ่ทันได้เปิดบ่ทันได้ซิมล้างเบิ่งบ่
นี่อันใหญ่นี่อันน้อยเนาะ
บ่ทันได้เปิดพระอบกลางป่ามานี่
เห็นบ่ แต่ มาเฮ็ดหม่องที่ว่ามันเงียบๆปานนั้นก็ยังมีคนมาทวงอยู่ว่างหั่น
เออ
เอา
เออ
นี่ละโจรน่ะ
นี่โจรแท้นะเนี่ยโจรแท้คนนั้น
นี่เด้ อ โจรมากวนพี่น้องขนาดมาเปิดกลางป่าได้นี่เห็นว่า
เออ เออ
คนเฮาน่ะมันบ่คือกันแต่ละคนน่ะ
นะเอา
ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างคิด
ครับ เอามื้อนี้คือมาแบบศูนย์ๆนี่แหละบ่าวอีสาน
ศูนย์ตั้งแต่คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ล่ะ
ฮะ
ศูนย์ให้ผู้คอมเมนต์บ่สุภาพ อ่ะเอากระเป๋าไว้ก่อน
ผู้คอมเมนต์กับคอมเมนต์จักสี่อันคอมเมนต์
พอคอมเมนต์ซื่อๆกับบ่ว่าดอกครับอัน
ก็จะมาด่ากันเนาะ
แสดงความคิดเห็นอีหยังก็ได้แต่ว่าอันคอมเมนต์ด่าเนี่ย
เอาจังซี่ นะแอดมิน
แอดมินไปเฮ็ดหยังให้
นี่สิเจาะ
ด่าใส่คำว่าสุภาพนำนะ
ฮอดเฟซเจาะฮอดที่อยู่แอด
แม่น
ตามฮอดถึงบ้านนะครับ จะตามฮอดถึงบ้านเลย
เฮาเอาผิดได้
ดีบ่ดีเอามาสามถึงบ้านนะครับ
เฮาเอาผิดได้นะครับอยู่ดีๆเนี่ย
พี่เลย
เขามาด่าซื่อๆไม่มีเหตุผลเลย
อันนี้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับมักบ่มัก
เฮาไปเฮ็ด อีหยังผิดเอา
มักบ่มักชอบบ่ชอบก็อย่ามาคอมเมนต์ด่าบ่มักก็เลื่อนผ่าน
อันนั้นอีก แมน แสดงความคิดเห็นก็แสดงไป บ่ได้ว่ากันแต่ว่าอันเนี้ยด่าคำว่าสุภาพเลย
ครับ
เอาเดี๋ยวเพิ่นสิว่าลีลาเลี้ยงมาอีกบ่แม่นเวลามันได้หรอบ่
เอา เปิดเลย ได้แล้วได้แล้ว7 โมง
เว้าให้ผู้ คอมเมนต์บ่ดีฟัง
เอาตัวไหนก่อน
เอาอันน้อยตัว
เอาหน่อยก่อนเอาเปิดเลย
ไปแก้ฝ่ายก่อน
เอาดังบล็อกได้เพียงละ
ปลดล็อกก่อน
ปลดล็อกจริง
โอ้หมดพี่น้อง
หมดกะกัด
วางใส่ละวางไว้นี่ก็เนาะ
มาละ
เอาดังบอกเลยบ่
ครับ
สิดังบ่เลยโอ้ขึ้นเนียนแท้
จากแล้ว เอา ไปไหนเอากระดาษขึ้นมาอันหน่อยเถอะ
จากตัวหนังสือตัวน้อยแต่น้อง
เอาพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องที่
สิเห็นบ่เนาะบาดตัวเลข
ตัวเลขไอ้ตัวเลขที่เปิดออกมาตรงใจบ่นะครับเนาะ ตัวเลขจะออกมาตรงใจไหม
เม็ดเดียวโคโล
อ้าวเม็ดเดียวตัวไหน
เห็นบ่
นิ่งๆเอานิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆเห็น
เห็นบ่น่ะ
นิ่งเลยนิ่งเลยเอาลงอีกนิดนึงโอเคนั่นแหละ ส
มันยังล่ะ
องตัวล่าง95
อ่านเห็นไหมข้างหลังอ่านบ่ฮู้
95
95
ข้างล่างได้นี่เด้อ ไปล่างไปล่างไปบนเด้อพี่น้องเด้อนี่มีตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้น
อ่ะเปิดแล้วพี่น้อง อันนี้อันน้อยเดี๋ยวเอาไว้
95 95เม็ดเดียว ใส่ไปขึ้น
บ่ทันได้เอาใส่ไว้คืนหรอกเอาไฟ
ใส่ไปขึ้นใส่ไปขึ้น
ปิดอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยว
95เม็ดเดียวนะครับสำหรับ2ตัวล่าง95เม็ดเดียว มาตัวนี้3ตัวบน
อ่ะ เปิดไฟ
3 ตัวบน3ตัวบนนะครับ3ตัวบนบนนะครับเอา3ตัวบน3ตัวบน
เอาอู้เปิดยากแท้
3ตัวบนมาแล้ว
ข้างใน
ฮะ
มีสายสิญจน์อยู่ข้างในอีก
เอามีหอดสายสิญจน์อยู่ข้างในอีกบ่ทีนี้
เอาปูคือไห้มาสิหน่อยเนาะ เราให้เฮาตัวนี้
นะ มันสายสิญจน์ม้วนเป็นตัวเลขบ่ล่ะ
บ่ แสดงว่าเราให้มาผูกแขนเฮาได้นี่
บอกหัวละ เอาใส่ไปขึ้น
มีเส้นนี่
3 เซนตัวนั้น4 เซนตัวนั้น
มี
3 4 เซน
อยู่สอ
2
งวง
บ่หัวละปริศนาก็บ่หัวเอาใส่ไป
เอา ไว้คืนก่อน เอาไว้หันก่อนเดี๋ยวค่อยนั่นเปิดเด้บาดนี่อันนี้อันใหญ่เด้อพี่น้อง
อันนี้บ่นี่
อันใหญ่อันใหญ่
อัน3คือจะเป็น3ตัวเนาะ
บ่ทันได้ฮู้หรอกครับ
เอาเปิดออกมาถือใจพี่น้องหมดตัวเลข้อะ
ต้องลุ้นโอ เลขไหม
เลขไหมตัวเดียวอีกต่างหาก
ตัวเดียวอีกคือเก่า
เอา
อันนี้อันใหญ่เดี๋ย
อันนี้เด้อ
วสิเอา
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนนี่เอามาที่อันนี้ก่อนโชว์ตัวนี้ก่อน
นี่มันชัดบ่นี่
740นี่
ในจอชัดบ่
ชัดแล้วครับ ซูมออกมาเลย บ่เขียนแอปที่บ่เขียนตัวไม้นะเอาตามนี้เลย
เอาตามนี้เลยเพราะว่ามัน
ครับ
บ่เขียนให้ไหมปูเขียนมาไงแล้วนั่น
เอา คู่กันเนี่ยนี่เอาตัวเลขกับพระอบคู่กันสิไหม
กูสิบ่
นั่นแหละ
เอา
นั่นแหละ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 
โอ้
3 ตัว 740ถืออกถือใจพี่น้องบ่นะครับสำหรับตัวเลขนะครับให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ
มีอยู่เท่านี้
มีอยู่ทอนนี้นะครับ
ส่วนอันน้อย
ไปเบิ้งที่ไหน 2 ตัว อันน้อยมา
โอ้ยมันบ่มีหม่องวางเนาะเดี๋ยว
เอาวางก่อน
ถือจังไดล่ะ
วางก่อนวางก่อน
เอาวางผอบไปก่อนเนาะ นะพี่น้อง
นี่
อันน้อยเปิดมาตอนแรกแผ่นนินวะ
ได้แมน95
ผอบใหญ่นี่เปิดมาได้ตัวนี้
อันนี้ 740นี่ครับ
เอา
จัดเลย
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ
โอเคนะครับ740กับ95บนล่าง อย่างรับเม็ดตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้นเอาพี่น้อง
ฝากถึง FC น้อยหนึ่งนะครับจังใดก็ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับถ้าถือหรือบ่ถือนั่น อย่ามาด่าแอดมิน
ครับ
อย่าไปด่าปู
ครับ
เพราะว่า ถ้าฮู้ว่าตัวใดมันสิออกนะ ขายบ้านขายรถซื้อคือเพิ่นว่าล่ะพี่น้อง อันนี้บ่ฮู้ดอกแต่ว่ามันได้มาจังซี่ ส่วนที่มันผ่านๆมาที่เคยถือ
ตั้งคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์ว่า ทำไมถ้ารู้ทำไมไปซื้อเองมาตีคนว่า เพิ่นก็บ่ฮู้
บ่มีไผฮู้ดอกครับ
เขามีไผฮู้จักคนเนาะครับเนาะ
นะบ่มีไผฮู้ดอก
อันคันฮู้กอกว่าเจ้าคืออักซื้อผู้เดียวแท้เนี่ยคนเฮาเนาะมันสองจิตสองใจนะครับผมจะเป็นคนสองซิม
อ่ะ ก็
นะครับพี่น้อง
ผิดถือบ่ว่ากันนะครับผิดถือบ่ว่ากัน เป็นเพียงแนวทางนะครับส่วนแอดมินเองก็ จักสิซื้อบ่ซื้อ
ครับกับเปิดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ส่วนท่านผู้ชมเองก็ สิซื้อบ่ซื้อเงินอยู่ในกระเป๋าท่าน
ครับ
บ่แอดมินบ่ได้ไปบังคับให้ซื้อ เนาะ
หน่วยมาขายให้ขายหน้าขายบ้านขายรถขายยังไม่ซื้อนะครับพี่น้อง
แม่น ก็บ่ถึงขนาดนั้นนะครับบ่ถึงขนาดนั้น
นะครับผู้คอมเมนต์กับคอมเมนต์โอ้ย
ที่จริงแล้วมันก็อยู่กับตัวของท่านเองเนาะ
เฮ็ดให้เบิ่งแล้วพี่น้องหามาให้แล้ว
ก็
นะครับส่วนมักบ่มักชอบบ่ชอบก็อยู่ที่ของท่านเองเพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านนะครับ
แต่ว่าส่วนมากนี่ผอบปูนี่ มันถือขึ้นเด้ <laughs> ก็พี่น้อง
ทั้งพระอบทั้งสองแหละเนาะ
ก็พี่น้องที่ตามเนี่ยก็บ่ฮู้คือกันว่ามันเป็นหยังค่อยถือ แต่ว่าแถวนี้สิถือบ่ถือนั่นก็
บ่ฮู้
บ่ฮู้นะครับถ้ามักถ้าชอบจังค่อยเอาเนาะ
ครับผม 740
บ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆ
95